หุ้นกู้ชั่วนิรันดร์แตกต่างจากหุ้นกู้อื่นยังไง ช่วงนี้หลายคนน่าจะได้ยินข่าวว่ามีบางบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยออก PerpetualBond หรือที่เรียกกันว่า ตราสารหนี้แบบไถ่ถอนคืนเมื่อเลิกบริษัท หุ้นกู้ลักษณะนี้จะมีความกึ่งๆระหว่างตราสารหนี้และตราสารทุน ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาติดตามคลิปนี้กันค่ะว่าหุ้นกู้ลักษณะนี้คืออะไร ก่อนอื่นขอฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ หุ้นกู้เนี่ยก็คือสัญญาเงินกู้ที่ออกโดยบริษัทเอกชน ก็คือเป็นตราสารหนี้ชนิดหนึ่ง โดยในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่และเมื่อไหร่ และก็จะครบกำหนดคืนเงินต้น หรือที่เราเรียกว่าไถ่ถอนคืนเนี่ยเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของสัญญาเงินกู้ ที่ทำให้คนที่ถือตราสารนั้นอยู่เนี่ยอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ และบริษัทที่ออกหุ้นกู้เนี่ยก็จะอยู่ในฐานะของลูกหนี้ ดังนั้นถ้ามีบริษัทออกหุ้นกู้มาเนี่ยก็ต้องบันทึกเงินที่ได้รับจากการที่มีคนมาลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทเนี่ยในส่วนของหนี้สินนั่นเอง แต่หุ้นกู้ลักษณะนี้จะมีความคล้ายคลึงกับทุนอยู่บางส่วน ซึ่งจะทำให้แตกต่างจากหุ้นกู้ตามปกติ และหุ้นกู้ PerpetualBond เนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็มักจะมีสิทธิ์แฝงเป็นลักษณะของหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ ขอยกตัวอย่างหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุนของสิริที่มีประกาศ อยู่ในขณะนี้นะคะ ที่หลายคนน่าจะได้ยินข่าวกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะได้มีตัวอย่างเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น บริษัทแสนสิริเนี่ยชื่อย่อก็คือสิริประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก็คือพัฒนาเรื่องของโครงการที่อยู่อาศัยทั้งแนวราบแล้วก็แนวสูง แล้วก็มีธุรกิจเพื่อให้เช่าอาคารสำนักงานนะคะ หลายคนเนี่ยก็น่าจะได้คุ้นเคยกับแบรนด์บ้านของแสนสิริกันอยู่บ้าง เวลาที่เขาประกาศขายหุ้นกู้ลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะมีเขียนประกาศไว้ค่ะว่าเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัท ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดได้ และมีสิทธิ์เลื่อนชำระดอกเบี้ยโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ รายละเอียดที่เขาประกาศไว้ลักษณะนี้นะคะ ว่ามันหมายความว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวลองมาค่อยๆเข้าใจกัน หุ้นกู้ที่อธิบายไปตอนแรกนะคะ ก็คือมันเป็นตราสารหนี้ชนิดหนึ่งนั่นเองที่ออกโดยบริษัทเอกชน ก็คือสัญญาเงินกู้นั่นเอง ซึ่งถ้าเราไปลงทุนเราก็จะอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ แล้วก็เมื่อเราอยู่ในฐานะเจ้าหนี้เนี่ย ถ้าเกิดบริษัทมีเหตุต้องปิดกิจการลงเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องได้เงินคืน ก่อนผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ และก็ผู้ถือหุ้นสามัญนั่นเอง ซึ่งในแต่ละลำดับขั้นของความเป็นเจ้าหนี้ในการรับชำระหนี้คืนนั้นเนี่ยก็ยังมีแบ่งย่อยตามลำดับอีกในส่วนของตราสารหนี้ด้วยกันหรือในฐานะของเจ้าหนี้ด้วยกันก็คือมันก็จะเรียงลำดับกันมาว่าที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเลยเมื่อถ้าเกิดบริษัทมีเหตุต้องปิดกิจการลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหุ้นกู้แบบมีประกันถัดมาก็จะเป็นของหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์แล้วก็ลำดับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นั่นเองแล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วก็ผู้ถือหุ้นสามัญตามลำดับอันนี้นะคะที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนไปเรื่อยๆไปจนถึงที่หลัง หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เนี่ยก็มันก็จะอยู่ลำดับหลังๆน้อยกว่าตราสารหนี้ที่แบบว่าเป็นหุ้นกู้แบบมีประกันแล้วก็หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ออกตราสารหนี้นั้นเนี่ยเกิดล้มละลายนะคะอันนี้ก็จะมีอันดับสิทธิ์ที่ด้อยกว่าเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆแต่ก็จะสูงกว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์และก็หุ้นสามัญอยู่นะคะซึ่ง PerpetualBond เนี่ยก็จะมีสิทธิ์เป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นั่นเอง ลำดับการได้รับชำระหนี้เนี่ยก็จะหลังหุ้นกู้แบบมีประกันและหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ PerpetualBond เนี่ยจึงมีความเป็นตราสารหนี้อยู่ตามที่อธิบายให้ฟังมาเดี๋ยวเราไปเข้าใจกันต่อค่ะว่าและลักษณะที่มันคล้ายกับทุนเนี่ยมันคืออะไร ที่มีลักษณะคล้ายทุนเนี่ยก็คือหรือที่เราเรียกไอ้หุ้นกู้ลักษณะนี้ว่าหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีลักษณะของสิทธิ์ในการไถ่ถอนหรือการได้รับเงินต้นคืนของหุ้นกู้ตัวนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อบริษัทเลิกกิจการดังนั้นเนี่ยอันนี้หุ้นกู้ลักษณะนี้เขาก็จะไม่ได้กำหนดวันไถ่ถอนคืนไว้นั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะได้เงินคืนก็คือเมื่อเลิกกิจการแล้วก็สามารถเลื่อนจ่ายดอกเบี้ยได้ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของบริษัท เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้นี่เองที่ทำให้หุ้นกู้ลักษณะนี้มีลักษณะคล้ายทุน ถ้าเราเข้าไปดูในงบการเงินของบริษัทแสนสิริเนี่ยเราก็จะเห็นว่า D ต่อ E ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.57 เท่า ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง ดังนั้นในการออกหุ้นกู้ลักษณะนี้บริษัทสามารถจะบันทึกส่วนตรงนี้เข้ามาเป็นส่วนของทุนได้ ซึ่งก็จะทำให้ D ต่อ E ratio เนี่ยไม่ได้แย่ลง ซึ่งหุ้นกู้ลักษณะนี้เขาก็จะมีเขียนไว้นะคะว่าไถ่ถอนคืนเมื่อเลิกบริษัท ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขามีความเป็นกึ่งๆของตราสารทุน หุ้นกู้ชนิดนี้เขาก็จะไม่มีวันกำหนดชำระเงินคืนนะคะ จนกว่าจะเลิกบริษัท แล้วก็คนที่ ลงทุนในหุ้นกู้ชนิดนี้ที่อยู่ในฐานะของเจ้าหนี้เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์บังคับให้ผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยต้องไถ่ถอนหุ้นกู้ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดๆก็ตาม แต่ เขาก็จะเขียนไว้ต่อนะคะว่าผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยหรือบริษัทที่ออกเนี่ยมีสิทธิ์ไถ่ถอนคืนก่อนกำหนดได้นะคะ แล้วถ้าเราซื้อหุ้นกู้ชนิดนี้มาแล้ว แล้วอยากได้เงินต้นคืนเนี่ย เราก็จะไม่สามารถไปขายคืนให้บริษัทได้ ซึ่งถ้าเราจะขายเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปขายในตลาดรองของตราสารหนี้แทน ก็คือไปขายให้กับคนที่สนใจ ซึ่งการซื้อขายเนี่ยผ่านตลาดรองของตราสารหนี้เนี่ยก็จะติดต่อผ่านธนาคารหรือว่าผ่านบริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งสภาพคล่องในการซื้อขายเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อย ในประกาศเรื่องของหุ้นกู้ ชั่วนิรันดร์หรือ PerpetualBond ของแสนสิริเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าหุ้นกู้ลักษณะนี้อย่างที่บอกค่ะมันมีความเสี่ยงมากกว่าหุ้นกู้โดยทั่วไปในลักษณะอื่น ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงเพื่อชดเชยกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ก็มีคนสงสัยว่าถ้าเราต้องอยู่กับบริษัทนี้ไปจนเลิกบริษัทแบบนี้เนี่ยเราซื้อหุ้นของบริษัทเขาไปเลยไม่ดีกว่าหรอที่จะมาซื้อหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ คือมันก็จะมีข้อดีและข้อด้อยต่างกัน ก็คือหุ้นกู้ประเภทนี้ยังไงมันก็มีความลักษณะกึ่งๆของเรื่องของตราสารหนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกำหนดผลตอบแทนไว้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ถ้าเกิดบริษัทเกิดไม่สามารถเปิดกิจการต่อไปได้ล้มละลายเจ๊งต้องปิดกิจการเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในก็ถ้าเราถือตราสารหนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ ซึ่งก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนเนี่ยก่อนผู้ถือหุ้นสามัญ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็คือมันก็ยังมีความเป็นตราสารหนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่หุ้นสามัญอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนที่ถือหุ้นกู้ลักษณะนี้ถึงจะมีความกึ่งๆของความเป็นทุนอยู่บ้างเนี่ย แต่ก็ไม่เหมือนคนถือหุ้นสามัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการประชุมผู้ถือหุ้น ไม่มีสิทธิ์การได้รับเงินปันผล ไม่มีสิทธิ์การซองซื้อหุ้นเพิ่มทุน ตามสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นสามัญนะคะ แล้วก็ หุ้นกู้ลักษณะนี้ก็สภาพคล่องในการซื้อขาย เนื่องจากตลาดการซื้อขายของตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันก็จะสภาพคล่องน้อยกว่าการซื้อขายของหุ้นสามัญอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย PerpetualBond เนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างลักษณะของตราสารหนี้และตราสารทุนนะคะ ก็คือ ตราสารหนี้ลักษณะนี้จะไม่มีกำหนดวันไถ่ถอนไว้นะคะ เพราะว่าจะไถ่ถอนคืนเมื่อเลิกกิจการ สามารถเลื่อนหรืองดจ่ายดอกเบี้ยได้นะคะ แล้วก็มักจะเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ แล้วก็มักจะเสนอดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่าหุ้นกู้โดยทั่วไป เพื่อชดเชยกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจลงทุนในตราสารหนี้ลักษณะนี้ก็ควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนลงทุน เพราะถึงจะเรียกว่าตราสารหนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็หุ้นกู้ลักษณะนี้ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ทั่วไปในลักษณะอื่น ขอฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ ก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น การอ่านงบการเงิน การคัดเลือกหุ้น แล้วก็การอ่าน 56-1 รวมถึงการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยตัวเองนะคะ ก็เป็นคอร์สออนไลน์ที่ทำร่วมกับ Skill Lane นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดดูรายละเอียดของคอร์สได้ในเว็บไซต์ของ Skill Lane นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ